แป๊บเดียวมืดแบบเนี่ย มืดแบบ เนาะ ห้องนี้มืดเลย ผ้าร่มลูกค้าตัวนี้เป็นเสื้อผ้าร่มแขนยาวนะคะ ผ้าร่มผสมผ้าวอร์มนะคะ ป้ายนกแก้ว 3,500 บาทจ้า ป้ายเหลือแค่นี้แล้ว ป้ายเดียวกับสเวตเตอร์ฮูดเลย 3,500 บาทแต่ป้ายเนี้ยเขาจะเป็นแบบ เสื้อผ้าร่มผสมเสื้อวอร์มนะคะ เขาจะได้แบบทั้งวอร์มทั้งผ้าร่มในกระสอบเดียวกันเลย จัดไปที่ 3,500 บาทเท่านั้นค่ะ CK ค่ะลูกค้าตัวนี้พี่ดูความใหม่ของเนื้อผ้านะคะ ใหม่แบบ โอ้โห งานดี เฮ้ยตัวนี้แบบ เหมือนเคยเห็นเลยแบรนด์นี้นะคะเป็นวอร์มผ้าวอร์มนะคะดูดิดูสีดิพี่ถ้าแบบผ้าไม่ใหม่มันจะไม่เงาแบบนี้นะ อุ้ยเฮอเล่นี่ มีเชิ้ตแขนยาวไหมไม่มีจ้าเชิ้ตแขนยาวล้วนไม่มีจ้า วินเทจครับผมอุ้ยน่ารักเป็นหมีแพนด้า โอ้ยสีวินเทจอีกแล้ว โอ้ยลูกค้าตัวนี้เป็น Uniqlo กัน UV เสื้อกัน UV Uniqlo นะคะบางๆ อุ้ย ตัวนี้ Adidas สีฟ้าพาสเทลของสาวๆพี่ดูความใหม่ของเนื้อผ้านะคะ โอ้โห โอ้ย พี่ดูตัวนี้อาร์มี่นะคะอาร์มี่ดูดิ Made in ไต้หวัน ใหม่กริบ ปักอาร์มี่ตัวเบ้อเร่อกลางหลังเลย แชมเปี้ยนจ้าสีขาวก็คือขาวแบบนี้เลย โคลัมเบียก็ เนี่ยลูกค้าเป็นวอร์มนะอย่างเงี้ย วอร์มของผู้หญิง ฟ้าเริ่มมืดแล้ว ยังค่ะพี่ใครจะรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวมาได้เลยอ้าวพี่ธนพรรับจ้าโอเคมีคนรับแล้วสวยงามพระราม8 ส <laughs> วัสดีค่ะคุณพี่ กลับมาแล้วหรอกลับมาขายแล้วหรอ 3,500 ค่ะคุณพี่ค่ะพี่ธนวันพี่ธนวันพี่ธนพร ขายยัง กลับมาขายของหรือยังเนี่ย ใครอยากได้รุ่นนี้สั่งได้นะคะ 3,500 ตัวนี้ของก็เพิ่งลงเหมือนกันพี่หนูไม่มีเวลามารีวิวเลยช่วง 2-3 วันนี้แทบไม่ได้รีวิวงานแบบ อะไรเลยอะ หมดเวลาไปกับการทำงานอย่างอื่นนะคะ สีสดๆยังแต่อดใจไม่ได้ก็ว่าและ <laughs> ไม่เป็นไรฝากของได้ มองไม่เห็นพูม่าค่ะ ฝากได้เหมือนเดิมคุณพี่ เก็บให้อย่างดีนะคะ ฝากน้องได้เหมือนเดิม ป้ายนกแก้วนะคะตัวนี้ก็เพิ่งจะลงไปเมื่อไม่กี่วันเองนี้เนาะเลยเนาะ อย่างลูกค้าบางท่านรอสินค้าอยู่นะคะ ยังไม่ทราบเนาะว่าสินค้าใหม่มาถึงแล้วนะคะ ใครที่เห็นไลฟ์นี้นะคะสั่งได้เลยรุ่นนี้มาแล้ว โกดังนี้น่ารัก ลูกค้าน่ารัก เราก็น่ารักตอบลูกค้า <laughs> ลูกค้าแบบ โอนเลยอย่างเดียวฝากของ ฝากได้นะคะใครยังไม่มีที่เก็บก็ฝากไว้ก่อนได้ รับฝากได้ ใครจะสั่งลูกใหม่ได้เลยเพราะว่าลูกนี้มีคนรับไปแล้วนะคะราคาอยู่ที่ 3,500 บาทลูกค้าค่ะจะได้แบบผ้าร่มกับวอร์มผสมกันนะถ้าเป็นป้ายนี้นะคะ ตัวนี้ลายทหารลายพรางก็มา ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยลูกค้ามันมีทุกไซส์นะไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีหมดนะคะเนื้อผ้าก็ค่อนข้างสะอาดเลย เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียไม่เยอะ จริงๆใส่คลุมได้ใส่คลุมกันแดดกันลมนะคะลูกค้าเสื้อแบบนี้นะใส่เที่ยวได้นะคะ เด็กๆไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยใส่ได้เลย มาเลยฟิลล่าจ้าตัวนี้ฟิลล่า นี่ค่ะลูกค้าใส่คลุมนะคะ น้องๆนักเรียนนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยได้ใครทำงานในห้างอะไรอย่างงี้เนาะ ขายแบบ ชิลๆได้เลยต้นทุนก็ไม่แรงลูกค้าเพราะว่ากระสอบหนึ่งนะคะ 3,500 ใช่ไหมมันจะเฉลี่ยอยู่ประมาณ120ตัวบวกลบได้นะคะ รีบอกค่ะ พี่เมฆจ่ายตังค์ให้หน่อย ผ้าไม่ค่อยหนานะลูกค้ารุ่นนี้ผ้ามันไม่ค่อยหนานะคะถ้าตัวที่เป็นผ้าวอร์มก็จะผ้านิ่มๆใส่สบายนะตัวที่เป็นเนื้อผ้าร่มก็จะไม่หนานะคะผ้าออกบาง ไมโลไมโล แชมเปี้ยนแชมเปี้ยน อะไรนะ ไปดีกว่าไปดีกว่า ค่ะขอบคุณค่ะ เสื้อกันหนาวผ้าสำลีเสื้อกันหนาวผ้าสำลี ไม่มีเลยคุณพี่ <laughs> เนี่ยเห็นปะบางคนก็อยากได้นะเสื้อกันหนาวผ้าสำลีอะ ที่เราส่งไปให้แม่อะพี่เจน เสื้อกันหนาวผ้าสำลี มันไม่มีทำแยกมาเลยลูกค้า
บางที่บางจังหวัดมันหนาว
เออแต่ว่าที่เราส่งไปให้แม่ใช่ป่ะที่เป็นกันหนาวผ้าสำลีอะ ตอนนี้ไนกี้จ้าเห็นป่ะพี่ผ้ายังดีอยู่เลยเนื้อผ้ายังสะอาด ใช้ได้เลยเออ เฮ้ย
ไป
เบนไงว่าไง รีวิวอยู่เออ ทำไม อืม อืมเบนโทรหาลูกค้าให้เลย เบนโทรเบอร์ลูกค้าคุยให้เลย
โอ้โหเลย
เออ ก็บอกให้เขาโอนบัญชีเดิมได้เลย โอนเพิ่ม450บาทอะไรอย่างเงี้ยบอกได้เลย อืม ถ้าไม่เข้าก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปโกโล รีวิวอยู่เออแค่นี้ โอ้โหลายวินเทจนะเนี่ยอะไรเอาตัวนี้มาให้พี่ดูหน่อยดิ ลูกค้าตัวนี้น่ารักมากเลย ดูสีดิเป็นลายวินเทจนะเนี่ย เอาไปคัดแยกทำราคาได้เลยพี่ มันจะมีหัวผ้าด้วยนะ เนี่ยมันจะมีแบรนด์ด้วย อุ้ยตัวนี้ อะไรเอาวางลงข้างล่างเลย
พูม่าเฟอร์รารี่ป่ะ
เป็นเฟอร์รารี่พูม่าเหรอพูม่าเฟอร์รารี่ทำเป็นเฟอร์รารี่ทำของเฟอร์รารี่เหรอ เนี่ยมันมีหัวผ้านะคะ ลูกค้า แยก อุ้ย ขอดูป้ายคอหน่อย เป็นเฟอร์รารี่เลยนะเว้ย เนี่ยพี่เป็นเฟอร์รารี่แล้วก็ทำน่าจะทำร่วมมั้งทำร่วมกับพูม่า <laughs> เอาไว้ถ่ายรูป <laughs> พี่ธนพรบอกเย่ <laughs> มันมีหัวผ้าให้ลุ้นทุกลูกแหละ คือเห็นป้าเราก็ดูไปเรื่อยๆพร้อมกัน เราก็ไม่เห็นก่อนลูกค้าอยู่แล้วนะคะ อย่างบางคนสั่งลูกใหม่ไปเปิด ก็แบบหูยหัวลั่นหัวแตกเลยก็มีนะคะ อย่างบางคนแบบ แบบเปิด ไม่ชอบเปิดเองรอรับกระสอบรีวิวอย่างเงี้ยก็ได้ แต่ว่ามันก็จะ ต้องรอหน้าโกดังแบบว่างรีวิวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โคลัมเบียค่ะโอ้โคลัมเบียสีนี้สวย สีส้ม สีส้ม เนี่ยพี่ผ้าแบบไม่ค่อยหนานะ รุ่นนี้ผ้าออกบางเยอะ ดูดิ ผ้าบางไม่บางลมพัดทีปิวยับไปเลย เฟอร์รารี่ เอ้ยไม่ เยอะว่ะกระสอบเนี้ย จำนวนตัวเยอะอ่ะพี่ ที่รับพอจะเอามาไว้ใส่ ใช่ คุณพี่ ใส่สบาย ใส่สบายเลยอ่ะ ผ้าไม่ค่อยหนา ผ้าแบบใส่สบาย
มีราคาไหมตัวนี้
North Face พี่ตัวนี้ North Face The North Face Red Rock อะไรสักอย่าง Mountain Gear อะไรสักอย่าง ไม่รู้ ไปดูเองแล้วกัน The North Face นะคะ แวน อันนี้ก็เหมือนแบบเป็นผ้ากัน UV หน่อยอะแบบบางๆนะคะ North Face ไปอีกตัวหนึ่งคุณพี่ หัวมีให้ลุ้นนะคะ เนี่ยแบรนด์เนี้ยก็เห็นบ่อยนะ ตัวนี้น่ารัก NBA พี่ NBA ตัวนี้สวยเลย เป็นวอร์มด้วยนะคะ สีนี้แบบ ส้ม ไอเบนชอบ ไอเบน
น่ารัก
ไอเบนเนี่ยนะชอบเลยนะเว้ย อาดิดาสสีแดงเดือดเลย ไนกี้เห็นปะพี่หัวมันก็ออกเรื่อยๆนะคะลุ้นไปเรื่อยๆได้ใครจะสั่งก็สั่งเลย Nike Air Max นี่หรอ เนี่ยโคลัมเบียเห็นไหมคะลื้อไปเรื่อยๆพี่มันก็ออกเรื่อยๆ เนี่ยเห็นปะพอไม่รีวิวหน้าโกดังนะพอเข้าหนีเข้ามาข้างในมันไม่ตกมันหยุด แต่พอทำจะรีวิวข้างนอกมันตก
กี่โมงหรือเปล่า
นี่เลย ถึงโมง เนี่ยสไตล์อย่างเงี้ยก็สวยนะพี่ อ้าวโคลัมเบียอีกแล้ว เห็นป้าออกเรื่อยๆพี่ออกมาเรื่อยๆนะคะ จุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋มอะ
ฮะ
จุ๋มจิ๋ม จุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋ม
จริงเหรอ
<laughs> ตัวนี้แก๊ปค่ะสีแบบเหลืองน่ารัก อันนี้ New Balance ตัวนี้ New Balance พี่สีคือละมุนมากดูคอดีดีมากแล้วก็แบบ เดี๋ยวเนี่ย New Balance เป็นสีเขียวอ่อนๆนะคะ อ้าวไนกี้ต่ออีก เฮ้ย
แค่
501 รีวาย
ไม่รู้อ่ะ
ว่ายังไง ช่วยดูหน่อย อะไรวางตัวอื่นไปก่อนเลย พี่หาป้ายเลย ไม่มีบอก อันนี้อะไรอ่ะ501ยีน เหมือนรีวายเลยเนาะใช่รีวายป้าไม่เห็นป้ายมันเลย โอ้ยพี่กระสอบหนึ่งได้เยอะมากเฮ้ยตอนนี้ อันนี้แบบเป็นแจ็คเก็ต แบบเบสบอลหน่อย กระสอบหนึ่งนี่คือแบบรีวิวขาลากได้เลยอะ จำนวนเยอะนะคะ
ตัดตรงนี้สวยเลย
ต่อ โอ้ยพี่ออกเรื่อยๆปลาตามาค่ะปลาตาออกมาท้ายๆนะคะ ปลาตาก็มาท้ายๆอยู่ อันนี้ก็แบบโอนนาวีนะคะป้ายบิ๊กบึ้มเลย ไปขายสบายๆพี่ตัวหนึ่งแบบ50-60ก็ได้
โอ้โหว่าให้คืนพี่ได้ เออ
ดูดิป้ายยังอยู่เลย เอาเฟอร์รารี่ตัวเดียวพอ
เล่น
พรุ่งนี้พี่ค่อยถ่ายรูป กระสอบนี้สวยตาแตกจริงพี่ออกมาเรื่อยๆหนูเปิดจนตัวสุดท้ายแล้วยังออกอยู่เลยอะ จะเอาตัวนี้มาให้แคปตัวสวยตัวสวย วางเลยอะป้ายวางอะ โอ้ยเหนื่อยจังเลยวันนี้เหนื่อยมาก มีอีกไหมมีเยอะเลยพี่มันเลิศมันสวยสวัสดีค่ะแม่แดง ไม่ได้อ่านแชทไม่ได้อ่านเม้นต์เลยจะรีบรีวิวให้มันจบไงฟ้ามันเริ่มมืดแล้ว <laughs> แม่ก็ชอบ แม่ก็ชอบรุ่นแต่ชอบส่งฟรีแม่ สวยจัดเลยครับลูกนี้สวัสดีครับคุณน้องมาจัดนะ <laughs> มาจัดนะจริงๆสวยทุกป้ายนะถามว่าเสื้อผ้าร่มอ่ะยังมีลูกค้าแบบใหม่ที่ยังไม่เคยซื้อถามพี่หนูเห็นพี่ขายเสื้อผ้าร่มหลายป้ายอ่ะพี่แนะนำป้ายไหนคือจริงเล่นได้ทุกป้ายนะคะเพราะว่างานแบบ ทุกป้ายเนี่ยโอเคหมดเลย โอเคหมดทุกป้ายนะคะที่เรา test มานะคะบางคนก็แบบ สั่งทุกป้ายแหละ รอบนี้ป้ายนี้รอบหน้าเปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยนะคะบางคนสั่งทีเดียวนะ5ป้าย5ลูกป้ายละลูกจัดมาให้เลยเงี้ยก็มีเช่นกันนะคะใครอยากได้เสื้อผ้าร่มโกดังสาย2นะ ป้ายไหนก็สั่งมาเถอะลูกค้าขายได้ทุกป้ายนะคะ เก็บไว้เลยได้เลยได้เลยคุณพี่อุ้ยงุยงุยมาแหมมาทีหลังเขาเลยนะ มาตอนจบนะ ใครจะสั่งสั่งได้เลย มาตอนท้ายกำลังมาดูตอนจบพอดีลูกค้าคือรีวิวมายาวนานมากยืนมานานมากนะคะยืนจนปวดหลังเลยอ่ะกระสอบนี้จำนวนค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่านางออกผ้าบางแล้วก็แบบ ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะคะพี่ ใครอยากได้สินค้ารุ่นนี้เสื้อผ้าร่มนะคะ จัดได้เลย ใครจะตามไปซื้อพี่ธนพร ตัวไหนก็ คุยกันได้เลยนะคะ ราคา 3,500 พี่อะ อะไรอะ เดี๋ยวถ้าจบคลิปก็ไปย้อนดูเอานะพี่ใครที่มาไม่ทันนะไปย้อนนั่งเลื่อนเลื่อนดูเอานะว่าแบบงานประมาณนี้ใช้ได้เปล่าแต่คือจริงๆป้ายเนี้ยขายมาตั้งแต่2 ปีที่แล้วนะคะป้ายนกแก้ว ขายมาตั้งแต่2 ปีที่แล้วไม่ใช่เพิ่งขายนะ ลูกละ 3,500 พี่เนี่ย เพิ่งลงค่ะลูกค้าเพิ่งลงเมื่อ 2-3 วันที่แล้วเนี่ยกองนี้ทั้งกองเลยใช่หมดเลยนะคะ เหลือกี่ลูก50 15 16 17 18 19เหลือ20ลูกพี่มาเกือบ30นะ อย่างบางคนแบบรู้ว่ามาก็คือสั่งแล้วแต่ยังบางคนยังไม่รู้ลูกค้า ยังไม่รู้นะคะบางคนก็รอเพราะว่านางเข้ามาแค่เดือนละครั้งนะคะป้ายนี้ นี่นะตามนี้เลยลูกค้าใครจะเอานะคะแคปหน้าจอหรืออะไร แคปหน้าจอทักมาได้เลยนะคะลูกค้าพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะพรุ่งนี้มีสินค้าเข้าใหม่นะคะมาเจอกัน 9:30 นเหมือนเดิมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะลาก่อนเลยด้วยคลิปนี้คลิปสุดท้ายเลยนะคะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ